โหลโหลโหลโจโจ้สวัสดีครับ ช่องวิเตอร์วิเตอร์ข่าวออนไลน์เร็วแรงทะลุนรกนะครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เป็นเรื่องของมาตรการอย่างเราชนะนะฮะ ซึ่งวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 เนี่ย ก็จะถือเป็นวันแรกนะฮะที่จะ เปิดให้ยืนยันสิทธิ์เพื่อรับเงินเป็นครั้งแรกของกลุ่มที่ 2 และกลุ่มที่ 3 ผมมีขั้นตอนง่ายๆนะฮะสำหรับ กลุ่มที่ 2 และกลุ่มที่ 3 เนี่ยแบ่งออกเป็น 3 ขั้นตอนนะ ก็ ใครที่ ลงทะเบียนไว้หรือว่าอยู่ในกลุ่มของฐานข้อมูลเนี่ยก็สามารถทำตามวิธีการนี้ได้เลยนะฮะ โอเคสำหรับประชาชนกลุ่มที่ 2 กลุ่มที่ 3 คืออะไรหลายคนเนี่ย ยังงงอยู่นะฮะ บางคนลงทะเบียนไปแล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองอยู่กลุ่มไหน ตรงนี้จะได้ไม่ต้องงงกันนะฮะกลุ่มที่ 1 ก็คือกลุ่มที่ถือบัตรคนจน กลุ่มที่2เนี่ยก็คือกลุ่มที่ไม่ต้องลงทะเบียน แต่ว่ามีรายชื่อในฐานข้อมูลของมาตรการเก่าอย่างคนละครึ่ง ก็คือก่อนหน้านี้ที่เขาบอกว่าคุณไม่ต้องลงทะเบียนน่ะ แล้วก็เขาจะเอารายชื่อไปพิจารณาตามเกณฑ์เองน่ะ ก็คือคุณอยู่กลุ่มที่ 2 ส่วนกลุ่มที่ 3 คือกลุ่มที่ผ่านการลงทะเบียนไปเมื่อวันที่ 29 มกราคมนะฮะ ก็วันนี้เนี่ย 18 กุมภาพันธ์ก็จะเป็นคิวของกลุ่มที่ 2 กลุ่มที่3เนี่ยแหละที่เงินจะเข้า ยอดรวมเนี่ยคือ 7,000 บาทนะ แต่ว่าเขาจะจ่ายเงินกันยังไง ก็จะแบ่งเป็นรอบๆเนี่ยแหละ เดี๋ยวเราจะพูดให้ฟังกันอีกที ขั้นตอนแรกนะฮะสำหรับ คนที่อยู่ในกลุ่มที่ 2 และกลุ่มที่ 3 เข้าไปที่ www.เราชนะ .com นะฮะ เพื่อกด ตรวจสอบสิทธิ์นะฮะ ที่ปุ่มตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์ กดเข้าไปนะฮะ ก็จะบอกว่าคุณเนี่ยผ่านเกณฑ์รับเงินหรือเปล่านะฮะ ตรงนี้เนี่ย ถ้าผ่านเกณฑ์นะขั้นตอนต่อมา ขั้นตอนที่2นะ ขั้นแรกเข้าไปกดตรวจสอบสถานะก่อน ถ้าผ่านเกณฑ์ขั้นตอนที่ 2 เข้าไปกดยืนยันการรับเงินในแอปพลิเคชันเป๋าตัง G Wallet สำหรับกลุ่มที่2เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ คือ 1 เข้าไปในเว็บไซต์เราชนะตรวจสอบสิทธิ์ผ่านเกณฑ์แล้วเข้าไปกดรับเงินพรุ่งนี้เงินเข้าแน่นอนวันที่ 18 ส่วนกลุ่มที่ 3 ตรงนี้จะต้องเพิ่มมาอีกขั้นตอนหนึ่งเป็นขั้นตอนที่ 3 นะฮะ ก็คือก่อนหน้านี้คุณไม่เคยรับสิทธิ์อะไรเลย แล้วคุณก็เพิ่งลงทะเบียนไปวันที่ 29 มกราคมเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังมานะฮะ วิธีการดาวน์โหลดก็เข้าไปใน App Store นะฮะสำหรับคนที่ใช้มือถือระบบ iOS ส่วนคนที่ใช้ Android ก็เข้าไป Play Store พิมพ์ว่าเป๋าตังหรือ G Wallet ภาษาอังกฤษ ก็จะขึ้นมาแล้วก็ดาวน์โหลดมาติดตั้ง หลังจากติดตั้งเนี่ยขั้นตอนนี้ก็จะต้องศึกษานิดนึงนะฮะ ก็ใส่เบอร์มือถือนะฮะ แล้วก็ยืนยันรหัส OTP รหัส OTP ก็จะส่งมาเป็นข้อความที่เด้งขึ้นมา แล้วก็ใส่เข้าไปพอใส่เสร็จเนี่ยฮะหลังจากนั้นเนี่ยถ่ายรูปบัตรประชาชน เพื่อยืนยันตัวตนพอยืนยันตัวตนบัตรประชาชนเสร็จเขาให้เซลฟี่ที่หน้าเราก็เซลฟี่คือทำตามขั้นตอนในการลงทะเบียนอ่ะหลังจากดาวน์โหลดแอปมาแล้วอ่ะเมื่อเข้าสู่แอปพลิเคชันเป๋าตังได้แล้วเนี่ยก็เข้าไปกด ใช้สิทธิ์หรือยืนยันการรับเงินนะฮะก็ 2,000 บาท เนี่ยตรงนี้เป็น3ขั้นตอนสำหรับกลุ่มที่3กลุ่มที่2ก็คือ2ขั้นตอน ส่วนเงินจะเข้าวันที่18กุมภาพันธ์เนี่ยกี่บาทก็คือ 2,000 บาทนะฮะ ยอดรวมมัน 7,000 ใช่ไหมเงินเข้าสัปดาห์นี้ 2,000 บาทก่อน แล้วจะโอนครั้งต่อไปในวันพฤหัสที่25กุมภาพันธ์ 1,000 บาท ก็เป็น 3,000 แล้วใช่ไหมเหลืออีก 4,000 จะโอนในวันที่4มีนาคม11มีนาคม18มีนาคมแล้ววันที่25มีนาคมคือทุกวันพฤหัสถัดไปนะฮะจนครบยอด 7,000 บาท รอบแรกโอน 2,000 หลังจากนั้นโอนรอบละ 1,000 จนครบ 7,000 โอนเงินเข้ามาในแอปนะครับ ความพิเศษของมาตรการเราชนะเนี่ยมันคล้ายๆคนละครึ่งแหละแต่ว่ามันพิเศษกว่าตรงที่คุณสามารถเพิ่มเติมการใช้จ่าย ร้านค้าได้มากขึ้นนะฮะนอกจากร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเราชนะแล้วเนี่ยร้านค้าคนละครึ่งคุณก็ไปสแกนจ่ายได้ร้านธงฟ้าคุณก็ไปสแกนซื้อของได้รวมถึงที่เพิ่มเข้ามาใหม่อย่างรถรับจ้างรถจักรยานยนต์ นะฮะแล้วก็สถานประกอบการต่างๆที่เขาจะขึ้นป้ายว่าเข้าร่วมโครงการเราชนะเนี่ยก็คือความพิเศษที่จะได้เพิ่มเข้ามาในเงิน 7,000 ที่จะได้รับนะแต่ต้องบอกก่อนว่า ใช้สิทธิ์เนี่ยหลังจากพรุ่งนี้ที่ได้เงินเข้าคุณสามารถใช้สิทธิ์ได้จนถึงวันที่31พฤษภาคมนะซึ่งเงินตรงนี้ถ้าใช้ไม่หมดอ่ะเขาดึงคืนนะครับก็ จัดการระบบการใช้จ่ายกันให้ดีว่าจะใช้ให้ถึงวันไหนจะใช้วันละกี่บาทอะไรเขาไม่ได้กำหนดว่าจะใช้จ่ายได้วันละกี่บาทก็สัปดาห์แรก 2,000 สัปดาห์ต่อถัดไปก็สัปดาห์ละ 1,000 ก็ไปกำหนดกันเอาเองว่าจะใช้จ่ายยังไงนะฮะสำหรับคนที่มีปัญหาในการลงทะเบียนก่อนหน้านี้ผมทำคลิปไปก็คือขึ้นว่าบัตรประชาชน ไม่พบเลขบัตรประชาชนนี้ ตรงนี้เป็นปัญหาหลายคนกังวลอยู่เลยว่ายังจำไม่ได้หรือเปล่าก็ก่อนหน้านี้ผมบอกว่ามันเป็นระบบที่กำลังตรวจสอบอยู่ตรวจสอบคิวอยู่นะฮะซึ่งวันที่18กุมภาพันธ์เนี่ยเมื่อกดเช็คสิทธิ์แล้วเนี่ยถ้าขึ้นว่าได้รับก็คือได้รับแต่ถ้าคือขึ้นว่าไม่ได้รับเนี่ยก็คิดว่าก็คือจะไม่ได้รับแหละก็คือหรือว่าไม่ผ่านเกณฑ์นะก็เพราะว่าวันที่18กุมภาพันธ์เนี่ยเป็นการโอนเงินรอบแรกของกลุ่มที่2และกลุ่มที่3จำนวน 2,000 บาทเพราะฉะนั้นถ้ารอบแรกคุณไม่ได้แล้วอ่ะถามว่าเขายังตรวจไม่ถึงคิวเหรอมันก็ทำความเข้าใจยากเพราะว่าถ้าคุณพลาดการรับเงินรอบแรกรอบต่อไป เขาจะมาโอนให้คุณทีหลังหรือเปล่า มันก็ต้องตีความว่าคุณเนี่ยไม่ผ่านเกณฑ์แล้วนะฮะเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นการโอนเงินวันแรกแล้วอ่ะ ถ้าคุณไม่ได้รับแล้วจะทำยังไงก็คือมันก็อาจจะต้องมีวิธีการหรือว่า การคัดกรองอีกครั้งของรัฐบาลเพื่อคัดกรองกลุ่มที่ตกหล่นนะที่เข้าเกณฑ์จริงๆมาทบทวนเกณฑ์กันสักหน่อยนะฮะกลุ่มที่2และกลุ่มที่3เนี่ยหลักเกณฑ์ก็คือ 1. อายุ 18 ปีขึ้นไป 2. ไม่เป็นข้าราชการนะฮะ 3. ไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ก็คือพนักงานบริษัทที่รับเงินเดือน 4. มีเงินฝากในบัญชีไม่เกิน 500,000 บาท นะฮะแล้วก็ข้อ 5 มีรายรับจากปี 62 ทั้งปีเนี่ยไม่เกิน 300,000 บาทซึ่งถ้าเข้าเกณฑ์ตรงนี้แล้วยังไม่ได้เนี่ยก็อาจจะต้องมีการ ยื่นเรื่องนะฮะอีกครั้งหนึ่งซึ่งต้องรอทางภาครัฐเนี่ยเขาประกาศมาว่ากลุ่มที่ตกหล่นจากการเข้าเกณฑ์แล้วไม่ได้เนี่ยจะต้องทำยังไงนะฮะก็ตรงนี้ก็มาแนะนำวิธีการดีๆกัน ให้ฟังแบบนี้นะหวังว่าจะเข้าใจกันนะฮะแล้วก็พรุ่งนี้ก็ขอให้ทุกคนที่ผ่านเกณฑ์แล้วก็ได้รับความเดือดร้อนได้รับเงินช่วยเหลือ 7,000 ตรงนี้นะฮะเพราะว่า 7,000 เนี่ยก็ถือว่าสามารถเยียวยาได้ แน่นอนแหละเพราะว่ามีร้านค้าหลายอย่างทั้งอาหารร้านธงฟ้าก็มีข้าวสารน้ำมัน น้ำปลา หรืออุปกรณ์อุปโภคบริโภคทั้งหลายแหล่นะฮะหรือว่าจะเป็นพวกรถรับจ้างรถยนต์รถสาธารณะเป็นรถรับจ้างสาธารณะรถจักรยานยนต์วินมอเตอร์ไซค์หรือบริการต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ เข้ามาเยียวยากันในช่วงของโควิดระบาดนะฮะยังไงซะถ้าชื่นชอบคลิปนี้ชื่นชอบการอธิบายคลิปนี้และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Victor Victor ข่าวออนไลน์เร็วแรงทะลุนรกด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ